กระทรวงพลังงานโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้ลงนามความร่วมมือ โครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ใหม่ สอง ผลิตภัณฑ์ ได้แก่เครื่องรับโทรทัศน์และกาต้มน้ำไฟฟ้า พร้อมมอบโล่แก่ผู้ประกอบการที่มีการติดฉลากเบอร์ ห้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สอง ผลิตภัณฑ์ ได้แก่เตาไมโครเวฟ และเตาไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำ รวมถึงเปิดตัวหลอด แอล อี ดี เบอร์ ห้า รูปแบบกล่องกฟผ.
เวลาไปซื้อช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยเราเห็นประหยัดฉลากเบอร์ห้าเมื่อไหร่เราก็มีความมั่นใจ ว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมีการประหยัดพลังงาน
สาม สอง หนึ่ง เชิญค่ะ